สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับภาษาไทยชั้นป ห้าทับสาม กับครูบอมเหมือนเดิมครับ วันนี้ครูบอมมีเรื่องใหม่มานำเสนอเด็กๆด้วยนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือเรื่องคำในภาษาไทยนะครับ ไปดูซิว่าคำในภาษาไทยเนี่ยเด็กๆเคยเรียนอะไรมาแล้วบ้าง ถ้าใครที่จำได้นะครับ ตั้งแต่เราอยู่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ มาเนี่ยนะ เราจะเจอคำต่างๆมากมายนะครับคำที่เราเจอเนี่ยจะมีหลายชนิด ที่นี่เด็กๆหลายคนถามครูบอมว่าครูบอมครับคำหมายถึงอะไร ถ้าจะให้ตอบง่ายๆคำก็คือเสียงที่มนุษย์เปล่งออกมา แล้วมีความหมาย อะไรก็ตามที่เป็นเสียงที่มนุษย์เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย เราเรียกว่าคำครับ แต่ถ้าเสียงนั้นไม่มีความหมาย เราจะเรียกว่าพยางค์ อย่างเช่น ไกล ออกเสียงหนึ่งครั้ง ไกล ออกเสียงหนึ่งครั้ง มีความหมายแปลว่าไม่ใกล้ แบบนี้ ไกลจะเป็นคำหนึ่งคำที่มีหนึ่งพยางค์ ผลิต ผลิต รวมกันเป็นคำหนึ่งคำใหญ่ อ่านว่าผลิตมีสองพยางค์ย่อย ต่อไปคำว่า อุปสรรค อ่านว่า อุปสรรค อุปสรรคเป็นหนึ่งคำใหญ่มีสามพยางค์ย่อย คำต่อไปครับ อ่านว่า ทศนิยม ทศนิยม เป็นคำหนึ่งคำใหญ่มีสี่พยางค์ย่อย และคำสุดท้ายครับ อ่านว่า พุทธศักราช พุทธศักราช นะครับ พุทธศักราชมีหนึ่งคำใหญ่ห้าคำย่อยห้าพยางค์ย่อย ทีนี้คำแต่ละคำที่เราออกเสียงกันไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับ สามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมดเจ็ดชนิดนะครับ ได้แก่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทาน เด็กๆจะเคยเห็นคำเหล่านี้ผ่านตามาตั้งแต่ป สาม ป สี่ จนเป็นพี่ป ห้า ในปีนี้ เดี๋ยวครูบอมจะทวนให้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วป ห้า จะเรียนเพิ่มคำบุพบทกับคำสันธานด้วย วันนี้เราเรียนกันแค่อย่างเดียว นั่นก็คือคำนาม เดี๋ยวเด็กๆลองสังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคต่อไปนี้นะครับ ประโยคที่หนึ่ง ครูนพรัตน์เป็นครูบรรณรักษ์ ประโยคที่สอง แม่ทอดปลา ประโยคที่สาม สันติเป็นนักเรียน ประโยคที่สี่ แมวจับหนู เด็กๆเห็นไหมครับว่า มีขีดเส้นใต้คำว่าครูนพรัตน์ ครูบรรณรักษ์ แม่ ปลา สันติ นักเรียน แมว แล้วก็หนูคำที่ขีดเส้นใต้เมื่อสักครู่นี้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ย เป็นคำนามทั้งสิ้นเลยนะเป็นคำนามทีนี้ถ้าคำต่างๆเหล่านั้นเป็นคำนามเรามาดูกันว่าคำนามคืออะไร คำนามเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อ ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ หรือสิ่งของหรือสถานที่ก็ได้ ใช้เรียกชื่อคน สัตว์สิ่งของสถานที่อะไรก็ได้ คำนามแบ่งได้ห้าแบบ แบบที่หนึ่งเป็นนามทั่วๆไปไม่เจาะจง ในโลกนี้มีสิ่งนี้มีคนนี้ นะ มีสัตว์ชนิดนี้หลายตัวหลายคนหลายชิ้นเช่น แม่กวาดบ้าน แม่เป็นชื่อเรียกความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ให้กำเนิดของลูกแล้วก็เป็น ภรรยาของคุณพ่อ แม่เป็นคำนามแบบนามทั่วไป บ้านก็เป็นคำนามทั่วไป แมวคาบปลาแมวกับปลาเป็นสัตว์ใช่ไหมคำนามเป็นคำใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่แมวกับปลาเป็นสัตว์เป็นนามทั่วไปไม่เจาะจง ปู่ปลูกต้นไม้ปู่ก็เป็นนามทั่วไปต้นไม้ก็เป็นนามทั่วไป คำนามอีกชนิดหนึ่งคือคำนามที่เฉพาะเจาะจงลงไปเลยใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็ได้ที่เจาะจงลงไปเลยมีแห่งเดียวที่เดียวคนเดียวในโลกตัวอย่างเช่น ครูนพรัตน์เป็นครูบรรณรักษ์ครูนพรัตน์ที่เป็นครูบรรณรักษ์ในสถานการณ์นี้ก็มีคนเดียวก็เจาะจงครูนพรัตน์จึงเป็นคำนามชี้เฉพาะหรือเรียกอย่างว่าวิสามัญนาม ปัญญาไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีเพื่อนเราที่ชื่อปัญญาคนเนี้ยก็มีคนเดียวจังหวัดชลบุรีก็มีแห่งเดียวแสดงว่าทั้งปัญญาแล้วก็ชลบุรีเป็นนามชี้เฉพาะเรียกอย่างว่าวิสามัญนาม ต่อไปสันติ ขอยืมหนังสือเรื่องสิงโตเจ้าปัญหาจากห้องสมุด สันติคนที่ยืมในสถานการณ์เนี้ยก็มีแค่คนเดียวเจาะจงไปเลยหนังสือนิทานเรื่องสิงโตเจ้าปัญญาก็มีเล่มนี้เล่มเดียวเจาะจงไปเลยทั้งสันติและหนังสือนิทานเรื่องสิงโตเจ้าปัญญาเป็นนามวิสามัญนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง เรารู้จักคำนามสองแบบแล้วนะครับแบบแรกคือคำนามทั่วไปสามัญนาม แบบที่สองคือนามชี้เฉพาะเจาะจงเรียกว่าวิสามัญนาม แบบที่สามครับเราเรียกว่าสมุหนามเป็นคำนามที่บอกหมวดหมู่อยู่ข้างหน้าคำนามเช่น ฝูงนกเพนกวินอาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกใต้ คำว่าเพนกวินเป็นคำนามใช้เรียกชื่อสัตว์ปีกคำว่าฝูงเป็นสมุหนามอยู่ข้างหน้าคำนามนกเพนกวินบอกหมวดหมู่บอกกลุ่ม นิดจัดกองหนังสือ หนังสือเป็นคำนามทั่วไปเอาคำว่ากองที่บอกหมวดหมู่บวกบอกกลุ่มไปไว้ข้างหน้าคำว่าหนังสือก็กลายเป็นกองหนังสือเห็นไหมครับ จำไว้เลยนะว่านามหมวดหมู่นามบอกหมวดหมู่นามสมุหนามคือคำนามที่ใช้บอกกลุ่ม ต้องเป็นก้อนๆกลุ่มๆไปไหนไปด้วยกันและจะต้องมีตำแหน่งวางอยู่ที่คำนาม อื่นๆเสมอ ต่อมาเป็นคำนามที่แปลงร่างมาจากการบอกอาการ สังเกตได้จากมีคำว่าการและมีคำว่าความนำหน้า ส่วนมากการกับความจะนำหน้าคำกริยาและคำวิเศษ คำกริยาคือการแสดงอาการท่าทางต่างๆคำวิเศษคือคำบอกลักษณะเช่นสวยหล่อหอมเหม็นยาวสั้น อาการนามคือ การที่เราสร้างคำนามโดยเปลี่ยนจากอาการเปลี่ยนจากคำกริยาคำวิเศษให้เป็นคำนามโดยใส่คำว่าการและความเพิ่มไปข้างหน้า ตัวอย่างเช่น หนังอ่ะการอ่านหนังสืออ่านเป็นคำกริยาทั่วไปนำคำว่าการลงไปเติมเป็นการอ่าน อ่านเฉยๆเป็นกริยาเอาคำว่าการไปเติมหน้าอ่านคำว่าอ่านจะกลายเป็นคำอาการนาม ความรักทำให้คนมีความสุข รักเป็น คำ อะไร รักเป็นคำกริยานำความลงไปเติมสุขเป็นคำวิเศษนำความลงไปเติมเป็นความรักความสุขเป็นอาการนาม ทีนี้เด็กๆต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับคือว่า คำว่าการกับความจะต้องนำหน้าคำกริยาและคำวิเศษเท่านั้นในบางครั้งเราจะไปเจอคำว่าการหรือคำว่าความก็ได้ตามด้วยคำนาม คำเหล่านี้จะเป็นคำนามอยู่แล้วไม่เป็นอาการนามตัวอย่างเช่น คำว่า การเมือง นะคำว่าการไปบวกกับคำว่าเมืองนะการบวกเมืองซึ่งคำว่าเมืองเป็นคำนามอยู่แล้วแบบนี้การเมืองอ่ะเป็นนามทั่วไปไม่นับเป็นอาการนามเพราะคำว่าเมือง ไม่ใช่คำกริยาไม่ใช่คำวิเศษนะครับ และสุดท้ายคือลักษณะนามเป็นคำนามที่บอกลักษณะคำนามที่อยู่ด้านหน้า โดยจะต้องตามหลังคำบอกจำนวนนะสมุหนามอยู่หน้านามลักษณะนามอยู่หลังคำบอกจำนวนตัวอย่างเช่นพระสงฆ์สามรูปรูปอยู่หลังเลขสามบอกจำนวน แมวหนึ่งตัวตัวเป็นลักษณะนามของแมวอยู่หลังตัวเลขหนึ่ง สมุดสองเล่มเล่มเป็นลักษณะนามของสมุดอยู่ตามหลังเลขสอง เสื่อสี่ผืนผืนเป็นลักษณะนามของเสื่อตามหลังเลขสี่ เรือห้าลำลำเป็นลักษณะนามของเรือตามหลังเลขห้าเห็นไหม ถ้าอ่านดูดีๆนะถ้าครูบอมบอกว่า ช้างหนึ่งโขลง แบบนี้เราจะเห็นคำว่าโขลงอยู่ตามหลังช้างที่เป็นคำนาม และโขลงอยู่ตามหลังหมายเลขหนึ่งแสดงว่าอันเนี้ยเป็นลักษณะนาม แต่ถ้าครูบอมเปลี่ยนใหม่ครูบอมบอกว่าโขลงช้าง เห็นไหมช้างเป็นคำนามโขลงอยู่หน้าคำนามแบบนี้ โขลงคำนี้จะกลายเป็นคำสมุหนาม อยู่หลังตัวเลข บอกจำนวนบอกลักษณะอยู่หลังตัวเลขที่บอกจำนวนคำคำนั้นบอกลักษณะเป็นลักษณะนาม ถ้าอยู่หน้าคำนามบอกกลุ่ม เป็นสมุหนาม นะช้างหนึ่งโขลงเป็นลักษณะนามโขลงช้างเป็นสมุหนาม นะครับ ทีนี้เราเรียนเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยครูบอมอยากให้หนูทำแบบฝึกหัดด้วยไปดูซิมีแบบฝึกหัดอะไรบ้างนะครับ แบบฝึกหัดวันนี้ที่ครูบอมจะให้เด็กๆทำ คือแบบฝึกหัดอันนี้ลูก คำนามหมายเลขหนึ่งกับคำนามหมายเลขสอง แบบฝึกหัดที่ให้ทำในวันนี้เป็นแบบฝึกหัดคำนามหมายเลขหนึ่งกับคำนามหมายเลขสองไปดูที่คำนามหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับนี่คำนามหมายเลขหนึ่ง ให้เด็กๆหาใบงานเรื่องคำนามหมายเลขหนึ่งใส่ชื่อชั้นนามสกุลให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำให้เติมเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างอ่านดูนะ ตัวอย่างเช่นโรงเรียน โรงเรียนในโลกนี้มีหลายแห่งมีหลายที่เพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ย เป็นคำนามที่ ไม่ชี้เฉพาะเจาะจงใช่ปะไม่เฉพาะเจาะจงหนูก็ทำเครื่องหมายถูกไปใส่ไว้ในช่องสามัญนาม ถนนพหลโยธินเป็นชื่อเฉพาะมีที่เดียวที่ประเทศไทยไม่มีที่อื่นเลยแล้วก็ เป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ใส่ถนนพหลโยธินในวิสามัญนาม คำว่าจังหวัด จังหวัด ในโลกนี้ในประเทศนี้มีหลายจังหวัดเพราะฉะนั้นเป็นคำนามทั่วไปเป็นสามัญนามก็ติ๊กถูกที่ สามัญนาม จังหวัดลพบุรีลพบุรีในโลกนี้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวแสดงว่าเป็นชื่อเฉพาะก็ติ๊กไปที่วิสามัญนาม ความประทับใจ มีคำว่าความขึ้นต้นด้วยการกับความต้องเป็นอาการนามแน่ๆเลยก็ใส่ไปที่อาการนามแบบนี้ง่ายจะตายครูบอมเฉลยไปตั้งห้าข้อแล้วอันนี้คือการบ้านแผ่นที่หนึ่งนะครับต่อไป ทำอันนี้เสร็จปุ๊บให้ไปทำแผ่นนี้ด้วยคำนามสองการบ้านวันนี้มีสองแผ่นนะมีคำนามหนึ่งกับคำนามสอง ให้เด็กๆนำคำที่กำหนดให้เติมลงใน ช่องว่างด้านล่างตามประเภทของคำนามอย่าลืมใส่ชื่อชั้นนามสกุลนะ ตัวอย่างเช่น รถไฟฟ้าที่ไหนที่ไหนก็มีรถไฟฟ้าแสดงว่ารถไฟฟ้าเป็นคำนามทั่วไปนำคำว่ารถไฟฟ้าไปใส่ที่ช่องคำนามทั่วไป ประเทศอินเดีย ในโลกนี้มีแค่แห่งเดียว แสดงว่าเป็นนามชี้เฉพาะวิสามัญนามหนูก็นำคำว่าประเทศอินเดียไปใส่ไว้ในช่องวิสามัญนาม การใช้จ่ายขึ้นต้นด้วยการกับความเป็นอาการนามแน่นอนหนูก็นำไปใส่ที่ช่องอาการนามแบบนี้จนครบถ้าใครทำถูกหมดสิบห้าข้อจะเต็มสามช่องช่องละห้าคำพอดีเป๊ะเลย อันนี้คือการบ้านแล้วก็บทเรียนที่เรียนในวันนี้นะครับอย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อยนะนะครับสำหรับวันนี้ครูบอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย